สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ วันนี้มี บท ในพระไตรปิฎกของพระพุทธองค์มา เล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ บทพิจารณาสังขาร ท่านบอกว่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป ธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเรา ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง ความตายของเราเป็นของเที่ยง ควรที่จะสังเวชร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน ครั้นปราศจากวิญญาณอันเขาทิ้งเสียแล้วจักนอนทับซึ่งแผ่นดิน สาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่กันเลยนะคะ ขอให้พี่ไพ่ เป็นผู้เล่าเรื่องราวให้เรานะคะ ขออธิษฐานแด่ถึง อาราธนาองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งอดีตปัจจุบันและจะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคต องค์พระรัตนตรัย องค์เทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล เทพเทวะทั่วอนันตจักรวาล เทพเทวดาที่ดูแลรักษาเราและรักษาท่านที่มาร่วมชม ขออนุญาตให้เราได้เปิดไพ่ ได้ ทำนายได้อย่างถูกต้องแม่นยำเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคนนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ พ่อเกิดแม่เกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา เจ้าที่ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ เอา อู้ เปิดมา เอา ขอค่ะ ค่ะ เปิดเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้มาที่3อันนี้มาก่อน 1 2 3 โอเค มาไกลเราสับ ดึงเลยนะคะ เขาจะค่อนข้างใหญ่ตี ว้าว Three of Wands จริง Two of Swords ชัดนะคะ แล้วก็ค่ะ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  โอเค ว้าว มา โอเค ใต้สำรับราคาคืออะไร ใต้สำรับค่ะ โอ้ King of Wands คุณฉลาดมีเสน่ห์ ตั้งใจจะลงมือทำ อะไรก็ คุณเก่งอ่ะ คุณเก่งงาน คุณมีเหตุผลนะคะ นะ กล้าหาญ มั่นคง เป็นที่เชื่อถือค่ะ มีความสำเร็จแน่นอน เพราะว่า King of Wands เนี่ยมีครูบาอาจารย์เนาะ มีครูบาอาจารย์ คือในชีวิตคนเราอะค่ะ ที่มีคนที่มีจิตใจดี มีเมตตาเนี่ย ไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะ เทพเทวดาก็ปกปักรักษาทุกท่านทุกคนอยู่แล้วนะคะ เรามาดูพลังงานโดยรวมที่พี่ไพ่บอกเรานะคะ Ace of Wands สำหรับ 6 ไม้เท้า The Wheel of Fortune นี่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนานะ ที่จะมาถึงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยใน Ten of Cups เนี่ยนะ ไม่ว่าคือคุณจะติดต่อรับข่าวคราว จะเดินทางไกลหรือ คุณจะไปเที่ยวไปทำงาน อย่างไรก็ตามนะ การติดต่อสื่อสารจากทางไกลเนี่ย จะทำให้คุณมีโชคลาภ จะไม่ติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามนะ ไม่ว่าไกลไม่ว่าใกล้ก็จะในช่วงนี้ค่ะ มีโชคลาภเกิดขึ้น นี่10 10เนาะ10 10เลย ก็10วัน10อาทิตย์10เดือน ยังไงก็ตามระหว่างทางที่ดำเนินไปเนี่ยค่ะ เรื่องหน้าที่การงานใดๆเนาะ ไม้เท้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการงาน คุณมีความรับผิดชอบมากๆ แล้วก็มีข่าวดีอะยังไงก็ตามอะเนาะ มีโอกาสที่จะเดินทางไกลด้วย ใครคิดจะไปต่างประเทศยังไงได้ไปแน่นอนเนี่ย The Wheel of Fortune ออกมาแล้ว Ten of Cups ก็คือ 10 ถ้วยเนี่ยแบบมีรุ้งด้วยเห็นไหมคะ คือมันเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งความสุขความรักพร้อมทุกอย่างอะค่ะนะคะ มากับ King of Wands อีกก็คือแบบเต็มเต็ม <laughs> มีเสน่ห์ฉลาดดูดีแบบสุดๆนะเนาะสำหรับ Three of Wands ก็เป็นเรื่องเดินทางอะค่ะ การเดินทางเห็นไหมตรงเลย ก็อาจจะไม่คุ้นเคยอะไรบ้างนั่งบนดอกบัวไหมสบายๆ แล้วก็เห็นเขามองไหมคะ คุณมองการไกลอยู่แล้วล่ะ สิ่งที่คุณจะทำ สิ่งที่คุณจะไป ไม่ว่าจะเดินทางหรือไม่ว่าจะทำงานใหม่ๆ สิ่งใดคุณได้รับโชคแล้วมันสำเร็จค่ะ เพราะ Ten of Cups ออกมาบอกแล้วเนาะ อย่างไรก็ตามสำเร็จแน่นอน สองดาบเนี่ย คุณเลือกตัดสินใจ มันตัดสินใจได้แล้วค่ะ เวลาเราจะเลือกอะนะ มันจะเอียงไปข้างนึงได้อยู่แล้วล่ะ คุณรู้แหละว่าคุณจะเลือกสิ่งใดเนาะ แต่อย่ากังวลเลย เก้าดาบเนี่ยบอกว่าอาจจะกังวลมั่ง คิดมากมั่ง ไม่ต้องกังวล เพราะคุณเห็นไหม The Wheel of Fortune ออกมา คือมันถึงความสำเร็จมั่งคั่งถึงพร้อมอยู่แล้วนะคะ เนี่ย แอร์3ไม้เท้ากับ8ไม้เท้าก็เหมือนกันเนาะเป็นเรื่องเดินทางเรื่องมองการไกลอาจจะท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวเอ่ยมีข่าวสารจากแดนไกลมีโอกาสเดินทางแล้วก็ได้มีโชคด้วยอะนะบางคนบางท่านอาจจะได้รับโชคนั้นแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ต่อจากนี้ไปคุณเห็นไหมคือ10เหรียญ10ถ้วยออกมาเป็นประจำสำหรับพวกเราเนาะ King of Wands ด้วยก็คือต้อง คือขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบพระคุณจริงๆที่ท่านเมตตาพวกเราให้พวกเราได้แบบ กินอิ่มนอนอุ่น มั่นคั่งมั่นคงรุ่งเรืองอยู่เสมอ สิ่งนี้ ร่ำรวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันรุ่งเรืองมั่งคั่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะมันมีคำว่าพออยู่ด้วยนะคะ ก็ให้มั่นใจว่าอย่างไรก็ตามพวกคุณจะเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกอย่างแน่นอนค่ะปิ๊ง วาย Queen of Wands โอ้ย ปิ๊ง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 คุณเห็นไหมคะ มากับอันนี้มี King of Wands แล้วก็มี Queen ด้วยนะคะมี Queen of Wands ด้วย ก็คือ คุณคิดจะทำสิ่งใดล่ะคะ คือ เรียกว่าขยันนะเก่ง ราชินีไม้เท้านี่เก่งขยันมากๆนะ คือเหมือนแมวเก้าชีวิตมีแมวมีเสือมีสิงโตนะสู้ยิบตาคุณดูสิแสงแห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองขยันมากสัญลักษณ์นี่คือจะมีแมวด้วยแมวเนี่ยมีเซนส์เนี่ยแมวหรือเสือสิงโต ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแมวแมวเขาจะมีเซนส์ค่ะ เนาะคุณสว่างสดใส คุณขยันคือตัวแม่เลยอะเรื่องติดต่อสื่อสารพัฒนางานของคุณน่ะ เรียกว่ามีความสำเร็จ ใช้เซนส์นำทาง จิตของคุณแกร่งจิตวิญญาณคุณแบบมีความปรารถนาที่แรงกล้าเก่งมากๆในทุกๆด้าน ก็คือมาพร้อมอะมาพร้อมเห็นไหมคะมาพร้อมกับ Queen of Wands ตรงนี้เลยเห็นไหมคะท่านมาก่อนแล้วนะ King of Wands ท่านมาก่อนแล้วนะเพราะฉะนั้นความกล้าหาญมั่นคงมีอำนาจหรือมีไอเดียใหม่ๆเนี่ยประสบความสำเร็จบอกมาละ บอกเลยว่าคุณไม่ธรรมดาคุณคุมทุกสถานการณ์ในชีวิตของคุณได้ คุณพร้อมที่จะให้ ชีวิตใหม่กับตัวเองได้คุณใจดีมีเมตตาทุกอย่างเห็นไหมคะใต้ King of Wands ก็มี นี่ Three of Pentacles เป็นเงินเป็นทองไปหมดอะค่ะ เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ อีก เดี๋ยวนะ สับสักนิด ว้าย ตกเฉยเลย <laughs> ตกก็คือเขาอยากออกมา ว้าย The Chariot มาบ่อยๆ มาประจำ มาประจำ The Chariot ลุยไปข้างหน้านะคะ เหมือนแบบเป็นนักรบผู้กล้า ผู้กล้าหาญชาญชัย ลุยไปเลย ทำได้เลยค่ะ อาจจะทำได้อย่างรวดเร็ว ก็จะแบบ เนี่ยนะ จะมีม้าศึกคู่กาย สีดำสีขาว ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างไรก็ตามมีแสงสว่างไงคะ แสงสว่างแห่งความมั่นใจแล้วเราโชคดีแน่นอน เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมาบอกทั้งคิงทั้งควีนทั้ง บอกหมดแล้วเนาะ วันนี้คือ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดค่ะ ขอให้คุณทั้งหลายได้โปรดมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในคุณงามความดี ในสิ่งที่ทำ โอกาสมันมาถึงพวกเราเสมอ อยู่ที่พวกเราจะเลือกที่จะหยิบจับโอกาสนั้นไว้ไหม เราก็ต้องมีสมาธิ มีสติปัญญา ในการที่จะหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองแบบที่ซื่อสัตย์สุจริต อยู่ในศีลในธรรมในคุณความดีอะค่ะ นะ ไพ่เหรียญเนี่ย ไอ้ Three ที่อยู่ใต้ King of Wands อันนี้ค่ะ Three of Pentacles อะเขาบอกว่าความสามารถที่คุณจะแสดงออกเนี่ย คุณมุ่งมั่น มุ่งมั่นทำแบบสร้างฐานะได้เลยนะคะ คือเป็นคำยืนยันจากจักรวาลเลยนะ เนี่ย ยืนยันจากจักรวาลเลยนะว่า คุณมุ่งมั่นมั่นคงอะ ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนแห่งเงินทองความมั่นคงค่ะ ความร่ำรวยเนาะ เป็นโอกาส ถ้าบางท่านก็จะเป็นธาตุดิน พฤษภกันมังกร แต่ถ้วยตรงนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน คือก็มาหมดนะคะ แทบจะทุกธาตุว่าเราอธิษฐานขอว่าขอให้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน แล้วก็ยังแนะนำต่อว่าอยากให้ทุกท่านทำงานหลายๆชิ้น แล้วก็ทำด้วยความมั่นใจ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดี ไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใคร ว้าย เชื่อในจิตสำนึกของตัวเองเลยเนี่ย ในจิตคุณเนี่ย Higher Self คุณเนี่ย มีตาที่3อยู่ ปิ๊ง ว้าว มองเข้าไปในตัวคุณนะคะเนาะ คือนั่งเวลาเรานั่งสมาธิในตัวเราอะ Higher Self ของเราอะ ก็คือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ท่านประทานทุกๆสิ่งให้ได้หมดนะ จากข้างในในภายจิต ภายในจิต จิตใต้สำนึกเราหรือจิตเก่าแก่ของเรา จิตเดิม จิตอย่างรู้นี่แหละนะ ถ้าคุณ นั่งสมาธิเข้าไปข้างในก็ สามารถที่จะ manifest ได้เนาะว่า คุณต้องการสิ่งใดที่มัน เป็น สิ่งดี ดีงามไม่ผิดศีลธรรม clearing ว้ายกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ ก็คือ as true everything it's become easy to let go you start to trust คุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าวันนี้ท่านมาถึงแล้วเนาะแล้วอยู่ใน for my mind อยู่ในใจคุณนั่นแหละค่ะ God such freedom ท่านให้อิสระของคุณต่อคุณเลยนะ แล้วก็วันนี้บอกได้เลยว่า ขอให้มั่นใจแล้วก็ ดูลมหายใจให้เยอะๆอย่างที่คุยถ้ามาที่ช่องเราเราก็อยาก ทรัพย์สินภายนอกอ่ะมันจะมาเมื่อทรัพย์สินภายในพร้อมนะคะ วันนี้ก็บอกลูกชายว่าพรุ่งนี้จะสอบ คืนนี้นอนสมาธิเลย ดูลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ โอ้ยขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ หนึ่ง ท่านลงมาเลยค่ะ <laughs> วาง <laughs> ท่านมาบอกว่าท่านเคลียร์ให้หมดแล้ว ความสุขสำเร็จสมหวังรออยู่ข้างหน้า แล้วก็ ผู้คนสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะ เห็นไหมคะ ในเวลาเราจัดการมีเรื่องอะไรเข้ามาเราจัดการได้หมดค่ะ เพราะเรามี ผู้คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนช่วยเหลือ ออกอีกแล้ว unlikely impossible โอกาสน้อยคืออะไร โอกาสน้อยคืออะไรตึ้ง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 ขยายหน่อยค่ะ success สำเร็จ สำเร็จ กิ้ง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  คือขอให้คุณ ปฏิบัตินะคะ แล้วจะ สำเร็จ เนาะ คุณจะสำเร็จแน่นอนเนาะ อย่างไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ ความพรั่งพร้อมที่เบื้องบนประทานให้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณอยากทำ ไม่มีทางที่จะไม่สำเร็จยังไงก็ตาม เบื้องบนก็มาประทานพรให้ ผู้คนก็จะมาลุมล้อมช่วยเหลือพวกคุณ Communicate clearly สื่อสารให้ชัดเจนกับ Higher Self กับเทพเทวดาที่อยู่ในตัวเรานะคะ คุณอยากได้อะไรเอาให้ชัดเจนไปเลย 1 สิ่ง 3 สิ่งมองให้เห็นภาพนั้น เช่น คุณแต่งเพลงก็ ให้เห็นเลยว่าเพลงนั้นประสบความสำเร็จ นะ แล้วก็ทำออกมาเยอะๆค่ะ อย่าไปกังวลว่ามันจะต้องเนียบ จะต้อง perfect สมบูรณ์แบบนะ วันนี้เราทำอะไรก็ได้ค่ะ เท่าที่จิตใจเราต้องการเนาะ ความสมบูรณ์แบบมัน มันไม่เคยหยุดนิ่ง <laughs> มันก็จะไปได้อีกเรื่อยๆ มีแต่คำว่าได้อีก ได้อีก ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่เทพเทวดา องค์พระพิฆเนศท่านมาอวยพร God such freedom ค่ะ คือท่านให้แล้ว ในภายลึกภายในจิตใจคุณก็มีตาที่สามเกิดขึ้นแล้ว คุณมีญาณหยั่งรู้ที่เต็มสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นหมั่นทำความดี รักษาศีล ละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าจะยกระดับจิตใจคุณให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วลาภยศสรรเสริญอริยทรัพย์ภายนอกจะตามมาทีหลัง เพราะ คุณไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน แล้วคุณมีสติระลึกรู้ว่า คุณทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ ทุกๆสิ่งที่ได้มาคุณจะต้องเอาไปเพื่อใครทำอะไร มันจะต้อง มีเหตุมีปัจจัยให้คุณได้ไปช่วยเหลือผู้คนเนาะผู้คนช่วยเหลือคุณคุณช่วยเหลือผู้คน สิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำพาความมั่งคั่งกลับมาอุดมสมบูรณ์กลับมา แล้วก็คุณอยากจะทำอะไร อยากจะเที่ยว อยากจะพักผ่อน เทพเทวดาก็ปกปักรักษาและให้สิ่งนั้นกับคุณเนาะแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจค่ะทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจปรารถนาดี สิ่งนั้นสำเร็จแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสบายใจ เกษมสำราญ มั่นคงมั่นคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมหวังสมปรารถนา มีแต่ความรักความเมตตา ความปรารถนาดี ได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น และได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ